สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีนะคะ จากออสเตรียค่ะ ตอนนี้อากาศเริ่มดีขึ้นเนาะค่ะเนาะดอกไม้เริ่มบานค่ะพี่น้อง ไม้ก็เริ่มบานโดยเฉพาะดอกสีเหลืองนี่เนาะค่ะเนาะเห็นปะกำลังบานเลยค่ะ อย่างสวยงามเลย ดอกไม้ริมรั้วเนาะค่ะเนาะดอกไม้ริมรั้วเรา แต่ว่าใบไม้ยังบ่ได้โป่งนะคะ พี่น้อง ดอกอันเนี้ยมันสิขึ้นมาก่อนหมู่ ดอกทิวลิปก็บ่ได้ขึ้นมาบ่ได้โป่งโป่งแต่ใบ แต่ว่าดอกอันนี้โป่งก่อนค่ะพี่น้องมื้อนี้ไมลี่กับซี่พามาเฮ็ดอัน อันมองให้ไก่เล่นนะคะ พี่น้องคะเมื่อวานนี่ แฟนได้ไปซื้อ กะละมัง นี่กะละมังของเล่นเด็กน้อยไหมคะพี่น้องคะนี่ไปเห็นอยู่ในโฮเฟอร์มันมีแบบที่นี่ก็เลยคิดฮอดไก่ค่ะพี่น้องคะก็ว่าสิเอา เอาดินทรายนะคะพี่น้องใส่เข้าไปข้างในแล้วก็ให้ไก่ไว้ถ่าไว้ถ่ายไก่มันเคลียร์เล่นซั่นเด้เนี่ยมันกันใหญ่แน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะนี่ อืมให้ไก่เขาเคลียร์เล่นอยู่ในอัน บ้านไก่นะคะ พี่น้องค่ะห้างเทียเขาบ่ออกมาข้างนอกเนาะค่ะเนาะเมื่อกี้นี้เลิกงานมาก็ไปซื้อทราย สามถุง <laughs> ที่นี่ต้องคนขึ้นไปพูละบ้านไก่พูละบ้านที่ไหนหลังบ้าน นี่แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่า สิเป็นยังไง ทำความสะอาดบ้านไก่มื้อนี้ ค่ะพี่น้องเบิ่งสภาพบ้านไก่เฮาตอนนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นทางที่ซื้อมาใหม่เนาะค่ะเนาะในคลิปในคลิปที่แล้ว พี่น้องก็สิเห็นว่าได้ซื้อถังตัวนี้มาแล้วก็นี่แหละค่ะ เจาะมันเป็น ไก่เนี่ยมันก็สิป้อนหัวเขาไปกิน อาหารได้นี่เนาะค่ะเนาะนี่ ที่นี่ไก่บ้านเฮามันขี้ดื้อค่ะพี่น้องนี่มันขี้ดื้อหลายมันป้อนหัวเข้าไปแล้วมันก็จิกก็เคี้ยก็ขวด บัดที่นี่ถ้าถ้าเกิดไก่มันขวดอาหารบ่ค่ะพี่น้องมันขวดเอาปากมันน่ะขวดออกมาซิดออกมาเสียอาหารมันก็สิมากองอยู่เสียที่ที่แรกน่ะมันมาอยู่พื้นพี่ได้อค่ะพี่น้องนี่เต็มเต็มไปหมดเลยนะพี่น้องเห็นบ่นะ มีตั้งแต่อาหารไก่ มันมันโอ้โหกองไว้จนว่าโอ้โห กระสอบหนึงเนี่ยบ่ได้พอสี่มื้อค่ะพี่น้องค่ะหมดเลยเกลี้ยงตับเลยเออแล้วไปที่นี่แฟนก็เลยซื้อถาดอันนี้ค่ะพี่น้องเป็นเป็นถาดรองกระถางดอกไม้เนาะค่ะเนาะนี่ นี่เอามาลอง บัดนี้พอเวลามันนั่นเอาปากเคี่ยมบ่ค่ะพี่น้องเอาปากเข้าไปเคี่ยไปคุยอันอาหารนะ บัดนี้มันก็สิล่นใส่กับมันเนี่ยกระจาดที่เอาห้องไว้นะ วันนี้กะว่าก็ถ้าเกิดมันลายแล้วเนี่ยมันลายแล้วนะ เมื่อวานนี่เฮ็ดไว้มื้อนี้ก็ได้เบิ่งในเพียงอาหารเต็มอยู่ถ้าเกิดเฮาบ่รองไว้นะคะพี่น้องอาหารเฮาก็คือตกมาข้างล่างนี่แล้วก็เป็นอาหารเก่า เออที่เพราะฉะนั้นก็ต้องลองเฮ็ดวิธีนี้เบิ่งก็คิดคิดว่ามันสิบ่บ่บ่นี่คือเก่ามันก็เป็นคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งในเปียงคือมื้อเดียวนึงนะวันนี้ก็สิปิด ปิดไว้ให้มันกินอาหารน้ำมูนี่แหละนะให้มันกินน้ำมูนี่ล่ะ เออในถาดนี่แหละให้มันกิน แต่ว่าไมลี่สิมาอันนี้ด้วยค่ะพี่น้องนี่เมื่อมาเก็บมากวาดนะคะนี่ เก็บกวาดเนี่ยมอง มันสิเข้ามันสิเข้าหนาฟูลิงแล้วเนาะ ดอกไอ ไก่เฮามันคือบ่ต้องการฟางหรอกมันบ่เย็นตีนมันหรอกเฮาก็สิมากวาดทำความสะอาดออก แล้วก็โตที่ว่ามันถูกนกกัดนก จิกมันนะคะพี่น้องเอ้ยมันก็อัน บวมไปข้างนึงไหมคะพี่น้องมันก็แบบว่า มันย่างได้อยู่แต่ว่ามันก็บ่บ่ไปได้ไวนะมันก็ขยกขยกไปอยู่ ที่นี่มันก็ข้างนึงน่ะมันบวมแล้วบัดนี้ เบิ่งทรงแล้วมันก็จังไดอะแล้วมันมันก็บ่ไข้แล้วมันก็ดูอาการมันก็บ่ฮู้มันสิกลับคืนมาคือเก่าบ่เนาะค่ะเนาะ ปกติมันก็ต้องยุบลง อันนี้มันก็บ่บ่บ่ยุบลงก็เลย ก็เลยคิดว่า สิไปเอาไก่มาใหม่ค่ะพี่น้องมาอีกใหม่สี่ตัวมาแทนตัวนี้นำสีสีไข่มันออกเป็นสีช็อกโกแลตเด้ตัวนี้ สีไก่ออกเป็นสีช็อกโกแลตสีไข่อ่ะมันสีไข่ออกมาเป็นสีช็อกโกแลตลูกมันก็ไข่ออกมาเป็นสีเขียวบ่ที่นะ เออที่นี่ก็จังใดพี่น้องก็ดีโตนมันก็ดีโตนก็คือ เขาก็เลี้ยงไว้จังซี่ล่ะเนาะค่ะเนาะก็สิฆ่ามันก็ฆ่าบ่ลง แล้วเก็บกวาดแล้วก็เอาทราย อันนี้มามาวางไว้ตรงข้างล่างนะหม่องใดที่ว่ามันอันนี้ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะเนาะค่ะเนาะหาพื้นที่ว่ามันเหมาะว่าเออ ตรงใดมันเป็นตาเฮาวาง ได้เฮาก็สิวางขยับขยายแต่ว่าก่อนอื่นต้องมากวาดนี่ล่ะกวาดพื้นออกก่อนแล้ว มาเบิ่งกันว่าสิเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะเออนี่อีกไหมพี่น้อง มินมีถังนี่บ่ถังใส่อาหารนี่ถังนี่แต่ก่อน ก่อนถังนี่ก็ได้ นี่ได้ซื้อถังนี่มา ถังนี่ก็ใส่ใส่หลายคือกัน นี่ถังนี่ก็ใส่อันอาหารได้หลายคือกันค่ะพี่น้องค่ะแล้วพอดีไก่มันน่ะไก่ของเฮาน่ะมัน มันขวดมันเคลียร์ดีดี นี่ จนว่าแบบว่าได้เอาสายยางมาม้วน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 เราบัดนี้มันก็สิป้อนคอเข้าไปบ่ค่ะพี่น้อง ป้อนคอเข้าไปมันก็พี่ไป คิดว่ามันมันบ่บ่เฮ็ดบ่ได้อีกไหมมันก็เฮ็ดได้อีกไหม คือเก่าแฟนก็เลยได้เอาอันน่ะ อันนี้มามัดไว้ เนี่ยมัดไว้ตะข่ายตรงกลางนะกลางไอ้ มันสิมีช่องสีเหลืองเหลืองนี่กับเหลืองนี่เห็นบ่คะพี่น้องนี่ นี่ช่องสองสีเหลืองนะอันนี้เอาสีแดงมากั้นกลางไว้ เออ มันก็บ่อันบ่บ่บ่เฮ็ดบ่ได้อีกไหมแล้ว แต่ว่าแฟนว่ามันกินบ่ได้ว่าซั่นค่ะพี่น้องมันกินอาหารบ่ได้ว่าซั่น บัดทีนี้แฟนก็เลยได้เอาอัน นี่ เอาออก เอาออกไปช่องนึงมันก็เลยใหญ่ไปทีนะ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ เอาออกไปช่องนึงมันก็เลย มันก็เลยช่องมันใหญ่สีเหลืองจากตรงนี้มาหาตรงนี้นะมันก็เลยใหญ่บัดนี้มันก็ลมปากมันน่ะมันก็เคลียร์แบบนี้นะ มันก็เคลียร์ออกมาตั้งว่าหลายบัดนี้ MAILY ก็ได้เลยเอาอัน หาแนวมาอันนี้มาเสียบไว้ เสียบไว้พอให้มัน พอให้มันเข้าไปจิกไปเคลียร์ ว่าสั่งอาหารไก่ก็หมดค่ะพี่น้องค่ะนี่ ให้มันตอดกินน้ำจังซี่แหละนะ หาอย่างว่ามันสิดีก็ซื้อมาใส่ก็บ่ดีค่ะพี่น้องมันไก่มันฉลาดเนาะมันก็ขวดก็นี่คือเก่า นี่ละ บ่เบิ่งว่าสิ เป็นจังได นี่ล่ะพี่น้องคะเดี๋ยวเก็บกวาดทำความสะอาดตรงนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนเสร็จแล้วดีกว่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามาว่ามันเป็นจังได เดี๋ยว MAILY ขอตัวเก็บกวาด บ้านไก่ก่อนนะคะเราไก่ก่อนจ้าให้ในเขาหนาอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขาเลี้ยงเป็นคนมักไก่พี่น้องแฟนก็มักไก่เขาก็เลี้ยงคือหมาคือแมวเลย ฮักคือหมาคือแมวเลย นี่ละเดี๋ยวเก็บกวาดก่อนเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนที่ว่าเขาเฮ็ดแล้วดีกว่าเนาะค่ะเนาะ ทยอยขนมาเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ส่วนตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นไอ้คล้ายๆทรายที่ให้เขาเล่นนะคะพี่น้องเคยเอามาใส่กะละมังให้เขาเล่นรู้สึกว่ากะละมังมันน้อยเกินไปแล้วบัดนี้เขาบ่เล่นไหมคะพี่น้องเขาบ่เข้าไป <laughs> ขวดไปเคลียร์เลยย่างไก่ไปไกลมาเสย เออว่าจะเอาผสมใส่กับทรายนี่ค่ะ ที่เรียกว่ามันที่ใส่สองถุงพี่น้องถุงเดียวก็พอแล้วล่ะเบิ่งทรงอ่ะ เออแล้วเขากับผสมตัวนี้ลงไปน้ำบัดนี้นะ นี่ เวลาอันไก่มันมันบ่อาบน้ำเนาะค่ะเนาะมันสิอาบแบบว่าอาบดินนะแม่อาบดินแบบว่าเคี่ยดินถมโตเจ้าของนะหมายถึงว่าไก่มันอาบน้ำเนาะค่ะเนาะไก่มันก็รักสะอาดด้วยกันที่นี่เขาก็ มีทรายให้เขา ห้างเที่ยเขาอยากอยู่ในนี่เขาก็ มีทรายมีหยังให้เขาเล่นนะคะพี่น้อง อันนี้พี่น้องก็บ่จำเป็นต้องเฮ็ดตามเนาะค่ะเนาะอันนี้สำหรับคนคนรักไก่ เนาะค่ะเนาะอันนี้เลี้ยงเลี้ยงสัตว์กะกะฮักสัตว์เฮาเลี้ยงอันใดเฮาก็ฮักอันนั้นเนาะค่ะเนาะแต่อยู่บ้านนี่มักเลี้ยงไก่ เพราะว่า <laughs> มันได้ทั้งไข่ได้ทั้งมูลมูลของมันนะขี้มันนะเอาไปใส่ผักเพราะว่าเขามักปลูกผักเนาะค่ะเนาะเขาก็เลยมักมักเลี้ยงไก่ นี่แหละก็เลยมาเฮ็ดพี่น้องก็บ่จำเป็นต้องเฮ็ดน้ำเนาะค่ะเนาะบ่จำเป็นต้องแบบว่าเขาบ่จำเป็นต้องว่าต้องมีตัวนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะความชอบส่วนตัวนะคะเนี่ย เขา อยากให้เขาแบบว่าเออเขาเลี้ยงเขาแล้วเขาก็ฮักเขานะคะพี่น้องก็อยากให้เขาได้เออเขา เจออย่างดีๆเขาก็อยากให้เขาได้ มาเล่นมาหยังอีหยังจังซี้เพราะว่า มันก็เฮาอีกอย่างหนึ่งเฮาก็คือเฮาเล่นเฮียนน้อยล่ะค่ะพี่น้องค่ะคือ ตอนเด็กน้อยมันก็มีตุ๊กตามีหยังสิบ่พอใหญ่ขึ้นมาพอเฒ่าแล้ว <laughs> เริ่มเฒ่า มาที่นี่ก็สิว่าเล่นจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเล่นน้ำไก่น้ำสวนน้ำเออสัตว์เลี้ยงอีหยังไปจังซี่ล่ะปลูกผักปลูกหญ้าอยู่กับไก่กับสวนไปเนาะค่ะเนาะ อืม ส่วนน้ำนี่เฮาก็ได้เติมวิตามินให้เขาลงไปน้ำเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ แล้วก็ แฟนก็ได้ ส่วนตัวนี้ มันเป็นอาหารเสริมของมันคล้ายๆกับว่า เขาเอิ้นว่าอีหยังอะคล้ายๆกับแคลเซียมนะคะพี่น้องค่ะ เออ นั่นล่ะแฟนก็ได้ซื้อให้เขามาเป็นกล่องมาเทไว้ให้เขากินนะเขาต้องการแคลเซียมนะคะเนาะไก่เขากิน นั่นล่ะ ตัวนึงอยากหูอยากเห็นเขามาแล้วค่ะพี่น้องเห็นบ่ตัวขาวๆเนี่ยอยากหูอยากเห็นอีหยังเนาะว่าแต่เนาะเขาเห็นอีหยังเนาะเนี่ยว่าแต่เนาะ เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเขาสิเทดินนะนี่ผสมคลุกเข้าให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ พี่น้องไก่ตัวที่มันถูกเอ่อนกจิกนะมันย่างน้ำก้นมา เออพอดีมาเบิ่งรถมันเกิดอีหยังขึ้นซันเดรถคือต่อแถวคิวยาวกันแท้ซันเดก็เลยก็เลยออกมาเบิ่งนิดนึงมันแป๊ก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 บีบแกนะต่อคิวมันเลี้ยวเขาถอยหลังเลี้ยวเขารถพ่วงเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยยากแน่จักหน่อยเขาก็เลยเออว่ามันเป็นอีหยังกันซันเด ว่ามันรถตำกันอีหยังเสีย บ่แม่นค่ะพี่น้องไปแล้วรถพ่วงคันยาว บัดนี้ไก่เจ้าช็อกโก้ไก่ตัวนี้ ที่มันถูกนกจิกนะ ออกมาย่างน้ำ ช็อกโก้เป็นยังไง ฮะหันมาด้วยช็อกโก้กุ๊ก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  พี่น้องเห็นบ่เวลาที่เขาย่างนะข้าง เบิ้งข้างหลังพี่น้องบ่เห็นดอก พี่น้องต้องไปเบิ้งข้างหน้าแต่ว่ามันก็ถ่ายข้างหน้าบ่ได้เนาะค่ะเนาะ นี่เขาสิไข่ข้างนึงไหมคะพี่น้อง นี่ข้างนึงสิรีบข้างนึงสิไข่ไหม มันเป็นอีหยังซันเดมัน นกจิกมันบวมบ่ซันเดหรือจังใด หืมช็อกโก้ เป็นหยังช็อกโก้หืม สงสัยต้องนี่แหละค่ะไปซื้อไข่ไก่ไก่มาแทนเขาเพราะว่าเขาเขานั่นพวกว่าสิเขาสิกลับคืนมาไข่ได้อีกไหมบ่ เดี๋ยวต้องไปเอาขี้เถ้ามาใส่อีกไหมค่ะพี่น้อง ตัวนี้มันเป็น อันนี้เป็นซื้อมาเนาะค่ะเนาะเป็นกระสอบมันก็เป็นทรายสำหรับไก่นะคะพี่น้องค่ะสำหรับไก่มันหมัดหรือว่าเห็บหรืออีหยังเสียเขาก็ได้กินนี่เขาก็สิไปนะคะพี่น้องเขาก็สิบ่มาจับ ไก่ของเขาบ่มากินบ่มาอัน อันอยู่น้ำไก่ของเขา มันสิมีค่ะพี่น้องค่ะเอ่อสิมีแบบว่าสำหรับให้ไก่เล่นเนาะค่ะเนาะ ทรายเป็นทรายสำหรับให้ไก่เล่นอย่างสินะเขาก็เอาผสมไปในทรายตัวนี้เนาะ แฟนซื้อมาแต่โดนแล้ว เดี๋ยวจะไปเอาขี้เถ้ามาผสมน้ำ เอาขี้เถ้ามาใส่แล้วเนาะค่ะเนาะนี่พี่น้อง ให้เขาได้เล่น ให้เขาได้เล่นดินเล่นทราย <laughs> ตามภาษาไก่เอ่ย <laughs> ซาบ่ได้หรอกค่ะพี่น้องสำหรับคนรักไก่ เลี้ยงอะไรก็ฮักอันนั้นเนาะค่ะเนาะ เราเลี้ยงอะไรเราก็รักอันนั้น เดี๋ยวค่ะเบิ่งว่ามื้ออื่นเขาสิ มาเล่นบ่แล้วนี่ก็ค่ำแล้วค่ะพี่น้อง เลิกงานมาก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกันเลยนี่ละย่างมา ไปซื้อทรายนั่นล่ะกะไว้แล้วว่ามื้อนี้สิไปซื้อทรายก็ไปซื้อทรายมาแล้วก็นี่ล่ะแล้วก็มาเฮ็ดนี่ล่ะ มื้ออื่นก็ต้องมาเก็บขี้ไก่ค่ะพี่น้องนี่ขี้ไก่น้ำนี่ ก็ต้องดึงแผ่นที่อยู่ข้างล่างเนี่ยดึงออกมาอันนี้ก็คือกัน นี่ก็ต้องดึงออกมา ดึงออกมาแล้วก็เก็บขี้ไก่ไปหมักไว้ใส่ผักเขาเนาะค่ะเนาะนี่ไม่มีอะไรทิ้งค่ะพี่น้องค่ะไม่มีอะไรทิ้งเลยมื้อนี้ได้ไข่หกฟอง เก็บไปละได้ไข่หกฟองวันนี้ อ่ะพี่น้องคะคลิปนี้แมรี่ก็ต้องไปแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย